สวัสดีครับ วันนี้พบกับมาร์ควัฒนายแสนเสนากุลโชติ Channel นะครับ สำหรับนี้ก็จะมาเล่น Cookie Run กันนะครับ เมื่อกี้ผมเข้าเกมดูมีคุกกี้ใหม่ผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนรู้นะจะอยากจะรีวิวให้ทุกคนเห็น นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเพชรจะได้หรือเปล่า ก็ต้องรอดูกันไปนะครับ อืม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  อืม จีดุบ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  อืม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  อืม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  กำลังส่งไฟให้เพื่อนอยู่ครับนี่กำลังส่งไฟให้น้องอยู่ครับอืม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  ให้กี้ท่องไปแล้ว ไม่รู้อืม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  อืม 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 อืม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  อืม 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 นี่ครับ คุกกี้รสส้ม ทดลองเล่นกันครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยว อืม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  อืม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  อืม เกี่ยวอะไร ฮะ โอ้ มันจะยิง ก็ดีนะ อืม ว่าเรา ก็เลย ก็ส้มเป็นเยลลี่ได้ก็ดีนะ เออรู้ว่า ก็ดีนะครับ ก็ดีนะครับไม่เลว นะครับ โอเคนะครับ พลังเทนนิส ตัวทั้งหมด เพชรตัวใหม่ ตัวอะไรใหม่มาเราต้องซื้อครับ รอพรุ่งนี้ก็ได้ นะครับ ดูเพชรก่อนว่าเพชรมันทำอะไรได้นะครับ ผลิตไอเทมวิ่งด้วยความเร็วแสง ตามระยะเวลาที่กำหนด ได้รับคะแนนจากความเร็ว
อะไรเนี่ย ทำไมอ่ะ
นะครับ
ไม่ไอ้ไม่บอก
คุกกี้รสส้ม นะครับ นะน้องเรียกนะครับ ครับ ครับ อืมไอ้จิ้มก็อยากจะบอกความลับอีก นะครับ นะครับผมไม่ค่อยมีอิสระเลย นะครับ รู้แล้วว่าทำไมน้องถึงมาเรียก ขออนุญาตนะครับ ลอง ลองใหม่แล้วกันนะโอเคนะครับ ก็ไปต่อกัน อืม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  อืม อืมอืม อืมอืมอืม ก็ไปวิ่งของจริงกันนะครับ อืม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  อืม มาแมชลูก มาสแมชลูกเทนนิสกันเถอะ ชีชีดุชีดุชีดุ น่าเสียดายนะครับอยากได้เพชรมา อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืม อืมอืม อาจจะไม่นานหน่อยนะครับเพราะแบตจะหมด อืมอืม อืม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  ก็ได้ห้าล้านไปแล้วนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่ตัวอักษรข้างหน้าก็พอใจแล้วครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ ขอ จากลา กันไปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย part สองผมจะทำครั้งครั้งหน้านะครับ